สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับ duscore นอกกระแสนะครับผม วันนี้นะเราจะมาวิเคราะห์บอลในช่วงบอลนอกกระแสกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์คู่วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเวลาเตะตีสามสิบห้านาที ในคืนนี้เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย อ่าเปิดไปเดี๋ยวเราเข้าไปใน โปรแกรมวิเคราะห์บอลกันก่อนนะครับ <coughs> เอ่อ เรามาดูทางด้าน เจ้าบ้านกันนะครับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะ ห้านัดหลังสุด ยิงไปหนึ่งสองสาม สามลูกเองครับ อันดับของวูฟ ตอนนี้ สิบสี่มีสามสิบห้าคะแนน อันดับที่สิบสี่มีสามสิบห้าคะแนน ทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดวันนี้นะครับมาดีกว่าแน่นอนเนาะ เวสต์แฮมห้านัดหลังสุดเวสต์แฮมยิงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดลูกครับอันดับของเวสต์แฮมตอนนี้เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ อันดับที่เจ็ดมีสี่สิบเก้าคะแนนนะครับผม มีคะแนนอยู่สี่สิบเก้าคะแนน ทีมเยือนต่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้เป็นส่วนของทางด้านเวสต์แฮมนะครับผม ต่อเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันไปนะครับ ศูนย์จุดห้า นะ ครึ่งลูก ราคาสูงต่ำให้ไว้ที่ สองจุดห้า นะ เรามาวิเคราะห์กันครับ เอาครับผมวิเคราะห์มาได้แล้วนะครับวันนี้ โอกาสที่จะมีสกอร์สูง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำต่ำแรกสูงหลัง แล้วก็ จากทางด้านเวสต์แฮมนะครับเต็ง ผมก็จะไปต่ำแรกสูงหลังแล้วก็ เต็งเวสต์แฮมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูผลสกอร์กันในคืนนี้เนาะเวลาตีสามสิบห้าที เดี๋ยวมาพบกันครับ